เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
ว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ สุดพิเศษเลยที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตนะครับ ความเป็นมาว่ากว่าจะประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับนะฮะก็เป็น ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยนะครับ ต้องต่อสู้กับเรื่องราวอุปสรรคมากมายในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับ นะฮะมา พูดคุยพร้อมพูดคุยกับเราแล้วอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับ คุณพิทักษ์ชัย
ครับ สวัสดีครับ ผมพิทักษ์ชัยนะครับชื่อครับผม
ขออนุญาตเรียกคุณก๊อฟได้ไหมครับ
ครับได้ครับยินดี
คุณก๊อฟครับ คุณก๊อฟแนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักนิดนึงครับ ว่าเป็น แรกเริ่มเดิมทีไปเรียนที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร
ครับผมได้ครับ สวัสดีครับ ท่านชาวลูกทุ่ง มหานครนะครับ
ครับ
ก๊อฟนะครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับผมเป็นชาวจังหวัดสกลนครครับผม
อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลยนะครับ
ผม ครับเริ่มแรกเลยหลังจากจบการศึกษานะครับเมื่อปี 2552 นะครับก็ได้เริ่มทำงานด้าน พลังงานทดแทนนะครับ เกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับทั้งงานออกแบบติดตั้งดูแลระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับโซลาร์ฟาร์มและก็ โซลาร์ที่แบบติดตั้งบนหลังคานะครับตั้งแต่ปี 2554 นะครับผม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนไปนิดนึงตอนจบจากบางมดเสร็จปุ๊บเนี่ยจบทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมาเริ่มทำโซลาร์เซลล์เลยเหรอครับ
ใช่ครับจบมาก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามาร่วมงานกับ ท่านพลเอกนิพนธ์สิริพรนะครับได้
ครับ
เรื่องการทำโซลาร์ฟาร์มในยุคแรกๆเลยครับผม
อืม
ในการออกแบบติดตั้งตอนนั้นก็เหมือนกับ ทางประเทศไทยเป็นแรกๆเลยในการที่จะเรียนรู้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม
ครับ
ครับผม
แต่ตอนนั้นเครื่องไม้เครื่องมือในโซลาร์เซลล์นี้เอาวัสดุอุปกรณ์จะราคาค่อนข้างสูงหน่อยใช่ไหมครับคุณกอล์ฟครับ
ใช่ครับช่วงนั้นก็คือทางเราก็เน้นทางผู้บริหารนะครับก็เน้นเครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นภายในประเทศนะครับยกเว้นแผงโซล่าที่เรานำเข้า
ครับ
ครับผมจากต่างประเทศครับ
อืมนะฮะโอ้โหแล้วล้มลุกคลุกคลานมันมีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างครับกว่าจะ ประสบความสำเร็จจนมาก่อตั้งบริษัทนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัด Cleaning Solar Thailand จำกัดได้นะครับจากนั้นแล้วมากี่ปีครับ
จากนั้นก็มาประมาณปี 59อะครับ ก็ได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานที่ โรงผลิต แผงโซลาร์เซลล์ที่เซี่ยงไฮ้อะครับ
ที่เซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนเลยนะครับ
จีนครับ ก็เห็นว่า
อืม
ระบบขนส่งนะครับของที่นั่นเขามีการใช้รถไฟฟ้าตั้งแต่เมื่อปี 59 แล้ว
โอ้
เป็นประเภท จักรยานไฟฟ้าครับ ค่อนข้างมากครับผม
ครับ
ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ครับ
ซึ่งเขาใช้มาก่อนหน้าเราอีกครับ เมื่อ
อืม
คือเต็มท้องถนนแล้วครับ ครับผมจึงเริ่มศึกษาและก็หารถไฟฟ้าประเภทสามล้อมาใช้อะครับ
ครับ
ครับผมโดย ให้แม่นะครับ ใช้งานขับไปตามหมู่บ้านไปไร่ไปสวนนะครับ ที่จังหวัดสกลนครครับซื้อ
ครับ
ใช้ครับผม ซึ่งพอใช้ไปใช้มานะครับ ก็มีอุปสรรคเรื่อง การจอดเพื่อชาร์จไฟเติมพลังงานให้กับแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
มีคนแก่เขาก็เสียบ ปลั๊กไม่เป็นบ้างหลงลืมบ้างก็ขับไปได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วก็ไปจอด กลางทางประมาณนี้ครับตรง
ครับ
บ้าน แล้วก็จุดที่นำไปใช้ก็ไม่ค่อยสะดวกเรื่องการชาร์จไฟ เช่นไปไร่ไปสวนไม่มีปลั๊กไฟนะครับ
ครับ
ครับผนวกกับผมก็มีประสบการณ์ก็มีความคิดนะครับนำระบบโซลาร์เซลล์ที่มีความรู้อยู่นะครับ มาต่อยอด ติดตั้งแหล่งพลังงานเข้ากับตัวรถสามารถใช้งานได้ดีครับ
ครับ
ไม่ต้องกังวลที่จะต้องมา จอดชาร์จ และใช้เรื่อยมาครับ ตลอดระยะเวลามากกว่า 5 ปีครับ จนเกิดความมั่นใจนะครับ และก็เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำธุรกิจรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ออกจำหน่ายในเชิงพาณิชย์นะครับผม
ครับ
ครับ ในนาม Cleaning Solar Thailand ซึ่งเรียกได้ง่ายว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยครับ
เจ้าแรกเลยนะฮะจดสิทธิบัตรเรียบร้อย
ครับผมใช่
นะฮะ ระหว่างที่กว่าจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ยอุปสรรคที่เกิดขึ้นมันคืออะไรครับ
อุปสรรคนะครับก็ เรื่องนะครับในการ คือ ในภาพจำของคนทั่วไปนะครับ มักคิดว่าการติดตั้ง โซลาร์เซลล์นั้นมีราคาสูงนะครับ คาดว่ารถสามล้อพลังงานแสงอาทิตย์ก็คงจะ มีราคาแพงด้วยเช่นกัน ซึ่ง
ครับ
Cleaning Solar Thailand นะครับ ผลิตออกมาขายในราคาเริ่มต้น 69,000 บาทนะครับ
อืม
ได้ว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับ คือครบจบในคันเดียวครับผม
อืม
น้ำมัน แต่ก็น่าเสียดายนะครับ ที่มีข้อจำกัดที่ว่า รถสามล้อไม่สามารถจดทะเบียนได้ครับ ในข้อกฎหมาย
ทำไมล่ะครับ
ไม่แบกครับผม
ทำไมล่ะครับทำไมรถสำล้อ
ซึ่งรถสามล้อทุกชนิดนะครับ ไม่สามารถจดทะเบียนได้ยกเว้นรถตุ๊กๆนะครับเขาสงวนไว้ให้ตุ๊กๆนะ
อ๋อเขาสงวนเป็นคล้ายๆรถประจำชาติของคนไทยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับถูก
อ๋อครับ
ก็ทำให้แบรนด์ไม่สามารถทำการผ่อนชำระกับทางไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าที่สนใจได้ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะเราในนามของ บริษัทCleaning Solar Thailand จำกัดจดสิทธิบัตรเรียบร้อยเรามีอะไรจำหน่ายบ้างครับคุณก๊อฟครับ
ก็จะเป็น คือทาง Cleaning Solar Thailand นะครับก็จะผลิตรถสามล้อไฟฟ้าออกมาแบบสำเร็จรูปนะครับ ซึ่งรูปแบบสามารถปรับแต่งให้ตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้งานหลายๆกลุ่มนะครับก็จะเป็นเน้นไปทางด้าน รถสามล้อไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเป็นโมเดลแรกครับผม
ครับสามล้อนี่คือปีนป่ายขึ้นเขาลงห้วยอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่าใช้เฉพาะในเมืองในเขตเมือง
ก็สามล้อนี้กำลังขนาด 1,000 วัตต์นะครับสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้ครับผม
โอ้ ได้เลย
ส่วนมากที่ไปใช้ก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่กลุ่มโรงงานโรงแรมรีสอร์ทชาวสวนเกษตรกรรมนะครับผมองค์กรต่างๆครับ
ครับนะฮะ
หรือแม้เป็นกระทั่งเกษตรกรสวนทุเรียนที่อยู่ห่างไกลจากไฟฟ้านะครับ
ครับ
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดไทยหรือวัดนะครับผม
มันประหยัด เรื่องของการใช้น้ำมันได้เยอะไหมครับคุณกอฟครับ
ก็ยกตัวอย่างนะครับรถสามล้อคันนี้สามารถวิ่งระยะทางได้ 40-50 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับผม เมื่อเทียบกับน้ำมันแล้วก็ใช้น้ำมันประมาณ1ลิตรนะครับในระยะทางเท่านี้ นะครับผม1ปีก็จะเสียค่าน้ำมันประมาณ 12,000 ถึง 13,000 บาท แต่ตัวรถสามล้อนี่คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ
อืม
ครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีอายุประมาณ 1-2 ปีครับ
แล้วการชาร์จไฟอะไรต่างๆนานาชาร์จยังไงครับในไฟบ้านในอะไรต่างๆนานาได้ใช่ไหมครับ
ครับตัวรถสามล้อนะครับสามารถชาร์จไฟได้2ระบบนะครับไฟบ้านและก็ไฟโซล่าชาร์จไฟบ้านอยู่ที่ 6-8 ชั่วโมงวิ่งได้ยืนพื้น 40-50 โลนะครับผม ชาร์จไฟโซล่าก็จอดตากแดดระหว่าง 8 โมงถึงประมาณสักบ่าย 3ก็วิ่งได้ประมาณ 40-50 โลเช่นกันนะครับแดดดีๆระหว่างใช้งานก็มีการเติมเต็มพลังงานจากแสงแดดเข้าแบตเตอรี่ครับผมเติมเข้ามาเรื่อยๆครับ
สนนราคานี้อยู่ประมาณคันละเท่าไหร่อะครับ
คันละ 69,000 บาท
69,000 บาทเองและเป็นฝีมือของคนไทย
ใช่ครับ
ล้วนๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แหมเข้าไปดูในรายละเอียดได้รูปภาพอะไรต่างๆนานาได้ที่ไหนอะครับคุณก๊อฟ
ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดรูปภาพได้ที่เพจนะครับ Facebook Cleaning Solar Thailand นะครับ
ครับ
หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ครับผม
ที่เบอร์อะไรครับคุณก๊อฟครับ
เบอร์นะครับ 065 428 8611 ครับ
065
428 8611ครับผม
ครับนอกจากมีตัว รถแล้วก็ยังมี ระบบปั๊มน้ำโซล่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมในการที่จะต่อยอดในอนาคตนะครับ ก็จะทำเป็นรถสามล้อ พลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถใช้กับ ปั๊มน้ำโซล่าได้ด้วยนะครับ เพื่อที่ให้ตอบโจทย์ในกับเกษตรกรนะครับ คือขับไปไร่ไปสวนแล้วก็สามารถสูบน้ำเข้านาได้ด้วยครับผม
ครับ
เป็นนวัตกรรมในอนาคต และก็จะทำเป็นรถที่มี ที่นั่งสำหรับรับส่งคนในชุมชนหรือว่าส่งนักเรียนไปโรงเรียนประมาณนี้ครับ
โอ้ นะครับในชุมชนก็สามารถทำได้เลยแล้วราคาไม่แรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ราคาสัมผัสได้นะครับแหมนะฮะตอบโจทย์เลยนะฮะ
ครับผม
โซลาร์เซลล์นี่ แบบทั้งฟาร์มแล้วก็เป็น แบบที่ใช้งานบนหลังคาได้นะครับ
ใช่ครับ
แหมมีผลิตภัณฑ์ที่ จด สิทธิบัตรไว้ทั้งหมดเรียบร้อย
ครับผม
นะครับฉะนั้นที่ชาวลูกทุ่งมหานครอยากจะ ขอความรู้เรื่องราวต่างๆเรื่องการ ที่ กว่าจะเป็นประกอบธุรกิจอย่างทุกวันนี้นะครับประสบ ปัญหาเรื่องอะไรต่างๆนานาก็สามารถโทรหาคุณก๊อฟได้ตลอดใช่ไหมครับ
ได้ใช่ครับผม
ยินดีที่จะแบ่งปันให้กับ
ครับผม
ชาวลูกทุ่งมหานครได้รับทราบกันนะครับ
ครับ
ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ 065-428-8611 นะครับ 065-428-8611 นะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นบุคคล ต้นแบบเลยนะฮะที่เรียนมาทางด้านวิศวกรรมโดยตรงเลยนะครับจาก
ครับ
สถาบันมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้า ธนบุรีนะครับแล้วก็
ผม
เรียนรู้นะครับประสบการณ์เรื่องโซลาร์เซลล์มาโดยตรงจนกระทั่งมี คือนวัตกรรมนะฮะที่ ทดแทนพลังงานนะครับที่ ราคาน้ำมันค่อนข้างสูงอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นรูปแบบฉะนั้นใครอยากจะโทรปรึกษาเรื่องราวอุปสรรคของการประกอบธุรกิจ อยากโทร รายละเอียดว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นยังไงยินดีตอบใช่ไหมครับคุณก๊อฟครับ
ครับผมยินดีครับ
นะครับนะฮะ
ทางด้านเทคนิคและก็ การแก้ไขปัญหาด้านต่างๆนะครับ การติดแผงโซลาร์เซลล์คือซื้อรถคือผมไม่ได้จบแค่รถนะครับ
ครับ
เน้นบริการหลังการขายและก็ ให้ความรู้ทักษะในการติดตั้งต่อยอดแผงโซลาร์เซลล์ได้ด้วยครับผม
แหมวันนี้กราบขอบพระคุณคุณก๊อฟนะครับ
ครับ
คุณพิทักษ์ชัยจันทสิทธิ์นะครับเจ้าของ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Cleaning Solar Thailand จำกัดด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับคุณก๊อฟ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับนะฮะก็เป็นหนึ่งในบุคคลต้นแบบนะฮะที่เรียนรู้แล้วก็จบมาในงานสายทางวิศวกรรมนะครับโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ ไม่ท้อนะครับกับสิ่งที่ตัวเองร่ำเรียนมานะฮะแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคกับความคิดของคนไทยนะครับที่อาจจะมีความคิดโอ้โหโซลาร์เซลล์มันแพง มันไม่สามารถ ทำอะไรได้แต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหจนผลิต รถไฟฟ้าได้แล้วนะฮะแล้วก็ ทำในเรื่องของระบบฟาร์มระบบอะไรได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับแนทคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับ มาพูดคุยกับ เรารวมทั้งให้ความเห็นเรื่องบุคคลต้นแบบนะฮะในช่วงเวลา Champion Diary
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
สวัสดีครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับมหานครทีมครับ
วันนี้นะครับน้าแอดได้ฟังเรื่องราวของ คุณก๊อฟนะครับพิทักษ์ชัยจันทสิทธิ์นะครับเจ้าของหุ้นส่วน ทาง Cleaning Solar Thailand แล้วเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของนวัตกรรมโซลาร์เซลล์
ต้องชื่นชมว่าคุณก๊อฟก็เรียนมาทางนี้โดยตรงสายตรงทางวิศวะเนี่ยนะครับแล้วก็เรียนเกี่ยวกับโซล่าแล้วก็ออกมาทำธุรกิจ ประกอบธุรกิจได้ และที่สำคัญเนี่ยทำรถสำล้อพลังงานโซลาร์เซลล์ได้ก็ถือว่าเป็น ตลาดจะเยอะมากนะฮะกว้างมาก
ครับ
และน้ำมันตอนนี้มันแพง
ใช่
ยากฮะตอนนี้คนก็จะสนใจ โซลาร์เซลล์ผมยังสนใจเลยครับเห็นนะ เขา
นะครับ
เอาไปใช้ในบ้านสวน แต่ทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเห็นคุณก๊อฟจะเจอแน่นอนก็คือเรื่องของทะเบียนที่มันไม่ได้ นี่แหละครับคือสังคมไทย ที่รัฐบาลไทยเนี่ยกีดกันการ ความสามารถของคนชนในชาติ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องแก้ไขแล้วได้ เราทุกวันนี้เราใช้รถของญี่ปุ่นเป็นหลักเลยเพราะอะไร เพราะว่าเขาทำได้แต่ตอนนี้พอคนไทยทำได้รัฐบาลควรจะหันมาสนับสนุนคนในชาติใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปเข้าข้าง ทางญี่ปุ่น คือไอ้กฎข้อกฎหมายเนี่ยมันไม่ถูกแก้
ครับ
ญี่ปุ่นมันก็ได้เปรียบตลอด มีที่ไหนออกกฎหมายกดขี่คนไทยด้วยกันเองเนี่ยมันต้องแก้แหละตรงเนี้ย
ครับ
แต่เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยผมไปประชุมไปสัมมนากับ ทาง เขากลุ่มสภาอุตสาหกรรมครับที่เขากำลังรณรงค์เรื่อง Made in Thailand เขาจะกลับมาฟื้นอีกครั้งคือจะกลับมาสนับสนุน อุตสาหกรรมในประเทศไทยเนี่ยที่ใครสามารถทำอะไรได้เนี่ย ผมอยากให้คุณก๊อฟเนี่ยไปคุยกับทางกลุ่มนี้นะครับเพราะว่าเขาจะช่วยจริงๆ คือช่วยผลักดันให้ธุรกิจของคุณก๊อฟเนี่ยมันสามารถจดทะเบียนได้ เพราะอันนี้ไม่ใช่คุณก๊อฟคนเดียวอย่างผมยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนที่ทำธุรกิจไอ้รถสำล้อเนี่ยแล้วมันจดทะเบียนไม่ได้ นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกให้คุณก๊อฟลองไปติดต่อดูนะครับ
น่าจะช่วยหลายสิ่งหลายอย่างให้มัน
ยอดขายมันจะได้เพิ่มขึ้นเพราะมัน
ใช่ครับ
อันนี้มันไปวิ่งบนถนนไม่ได้เลยโดนจับเลย
ครับ
มันก็กลายเป็นว่ามันแคบนะฮะ
อืม
นะครับ
นะฮะแล้วก็มันจะทำให้ธุรกิจของ
ใช่
บ้านเราเนี่ยมันเติบโตสักทีใช่ไหมครับในมุมมองของนายแอดนะครับ
เพราะผมเจอก่อนเรื่องนี้ผมเจอเรื่องอาวุธปืนที่โรงงานไทยในโรงงานบริษัทเนแลกอาร์มหรืออีกหลายบริษัทสามารถผลิตเองได้แล้วแต่ไม่สามารถที่จะขายให้กับพลเรือนได้ เอาล่ะ <laughs> แปลกไหม
<laughs>
ทำให้ขายให้เฉพาะทหารแล้วทหารจะซื้อกี่กระบอกเพราะ Made in Thailand ทหารชอบซื้อของนอกอยู่แล้วมันราคามันสูงดี
ครับ
<laughs> ของไทยมันถูกกว่า
คือเราทำเองเราผลิตเองนะครับ
ใช่ คนไทยสามารถทำได้แล้วเป็น Assault Rifle ปืนเนี่ยจะ ที่ใช้กระสุน223ฮะ แล้วมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพจดทะเบียนอะไรเรียบร้อย นะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะผลิต แล้วก็ขายให้กับประชาชนได้เพราะรัฐบาลไม่ยอม เนี่ย
อืม
ผมก็ จะส่งเรื่องนี้ให้กับทางกลุ่ม Made in Thailand เหมือนกันเขาก็ตามเรื่องนี้ให้อยู่ครับ
ครับ
อยากก็ฝากเรื่องคุณก๊อฟไปให้คุณก๊อฟลองติดต่อดูนะครับ
ครับ ผมว่ามันต้อง เร่งด่วนเลยนะครับ
มันถึงเวลาแล้วครับบ้านเมืองเราเจริญโอ้โหคนไทยเก่งๆเยอะ นะครับ แต่ว่ารัฐเองกลับช้ากับเขา แล้วก็รัฐเองกลับกลายเป็นหนี้บุญคุณของก็คือไปเกรงใจบริษัทต่างชาติผมคิดว่าเขาคงมีอะไรใต้โต๊ะกันอ่ะมัน
อืม
ออกมาเป็นแบบเนี้ย นะครับเลิกสักทีเถอะ หันมาหา คนไทยด้วยกันเองแล้วก็เราจะได้เป็นประเทศผู้สร้างสรรค์มันไม่ใช่ซื้อเขาใช้อย่างเดียว
ครับ แล้วก็ตอนนี้พลังงานทางเลือกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้อง สนับสนุน
ใช่เลยครับที่ต้องเป็นเรื่องแรกๆที่รัฐบาลจะต้องหยิบยกขึ้นมาเพราะประเทศเรามันไม่มีน้ำมัน
ครับ นะครับก็ในขณะที่ราคาน้ำมันผันผวนขนาดนี้สูงเอาสูงเอาราคาค่าครองชีพก็สูงนะครับ เราต้องมาหันมาผลิตนะฮะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนี่คือมุมมองของนายแอดคาราบาวนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณนายแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับที่ให้มุมมองในเรื่องทัศนะความคิดเรื่องราวต่างๆนะฮะของบุคคลต้นแบบนะครับในเรื่องของการผลิตนวัตกรรมที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับกราบขอบพระคุณน้าแอดนะครับ
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว